ไข่ ไข่ไก่ แม่น ไข่ไก่ หืม
คือหาลูกมันจับ
มันเป็นอะไรเกาะ
คือหาลูกจับ
โอ้ยเนาะ เจ็บอยู่ก็ยังเว้าบ่รับบ่ได้อยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย โต มีแต่ขี้ดินแท้นี่ ใช้เบิ่งนู่นด่าเป็นหยังนี่ เป็นหยังนี่นะ เบิ่ง แบให้ป้าลุงเบิ่งนู่น แบเบิ่ง โอ้ มีแต่หม่องเจ็บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นำเสนอโดยบ่าวตูนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย แต่เช้าๆ แน่หน่อยหนึ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าได้ยินแม่ป้าโทรมาบอกว่าน้องตีหนึ่งเหยียบไฟว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แม่ป้าโทรมาบอกตีหนึ่งเหยียบไฟว่าซั่น ป๊าดโธ่ ใจหายคว่ำว่ำเลยทางบ่าวตูนก็ได้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเด้วะ คงสิโพงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มาโลด เต็มตีนพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ผู้ แถวๆ นี่นะแม่นเบิดนี่ ทางนี้สิหนักพี่น้องเอ้ย ทางส้นตีนนี่บ่ปานใด อยู่นี่นี่สิโพง แดงเปิดเจออยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังว่าแหละเนาะ เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ก็บ่นั่นแหละ ด้วยความเพิ่นไร้เดียงสา บ่ฮู้จังซี่นะพี่น้องเอ้ย อ่ะ เอา สวัสดีครับป้าลุงก่อนเนาะ สวัสดีครับก่อน เอาไว้ก่อน อึ๊บ ตัวจับไว้ก่อน เอา สวัสดีครับก่อนเดี๋ยว สวัสดีครับ แนมกล้อง หัวแนมกล้อง สวัสดีครับ โอ้ย เจ้าสิเป็นไข้บ่จักดอกนี่ เนาะ ที่ตะ พี่น้องเอ้ย คือกองไฟอยู่เถียงนี่แหละพี่น้อง จะอยู่นี่แหละ จุอยู่ข้างล่างเนาะ จุอยู่ข้างล่างเมื่อวานนี่ ทางแม่ป้าว่าจุปิ้งปลาว่าซั่น ปิ้งปลา ว่าสินี่แหละ ปิ้งป้อนเพิ่นนี่แหละ กับข้าวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่นี่ มันก็แบบว่ามันไหม้เบิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแบบเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้ามันห่มไว้เนาะ ขี้เถ้ามันห่มไว้แล้วบัดที่นี่ ກໍຄິດວ່າມັນມອດເບິດລະ ທັງນ້ອງຕີໜຶ່ງ ແລ້ວກໍດິນກັບນີ້ລະ ລູກນ້ອງຊາຍຢູ່ຂ້າງໆຖຽງນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີພາກັນດິນໄປດິນມາ ເພາະວ່າແລ່ນໄປ ໄປຢຽບຊະກອງໄຟນັ້ນນະ ໄປຢຽບກອງໄຟວ່າເຕັມຕີນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຫ້ວ່າຊັ້ນ ເຈັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າຢຽບໄຟເຮີ້ຍ ໂພງເບິດພຸ້ນ. ທາງບ່າວຕູນກໍດິວໄປຊື້ຢາມາມື້ເຊົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແຕ່ເຊົ້າໆ. ໂອ້ ແມ່ຍັງບໍ່ຮູ້ຊ້ຳເດ້ນີ້ ສາວລັດສະໝີຍັງບໍ່ຮູ້ຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂທມາພໍແຮງເດ້ນີ້ ຢຽບເບິ່ງມື້ເຊົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາດໆເລີຍ ໂພງເບິດ. ເອົາຫາກຫວ່ານຈໍລະເຂ້ທານຳ ແລ້ວກໍຢາສີຟັນ ຊ່ວງແລກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢຽບປັບແລ້ວກໍແລ່ນໄປສວນເອົາ ເອົາອັນຢາສີຟັນທາລອບແລກ ຢາສີຟັນທາ ພໍດີຫາຫາງຫວ່ານຈໍລະເຂ້ ຫວ່ານຈໍລະເຂ້ເນາະ ມາທາໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີບ່າວຕູນກໍເລີຍໄປຊື້ຢາມາທາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຢູ່ໃສບຸຢາເດັກກໍໄດ້ເບິ່ງ ຢາໄຟໄໝ້ນ້ຳຮ້ອນລວກນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຊ່ລະ ແຊບບໍ່? ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບບໍ່? ແບ່ງປ້າລຸງກິນນຳແດ່ກວ່າ ແບ່ງປ້າລຸງກິນນຳແດ່. ເອົາ ແຊບບໍ່ແບ່ງກໍບໍ່ແບ່ງ. ເຮີ້ຍ ສະອອນເດ້ ອາລົມບໍ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າ ນະ
ວັນນີ້ນອນບໍ່ຫຼັບ
ບໍ່? ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບຫົວກັບຫາງບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດນີ້ເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ຢາຕົວນີ້ແຫຼະ ທາມື້ເຊົ້ານີ້ ເປັນຫຼອດສີຂຽວຈັ່ງຊີ້ ນີ້ແຫຼະ. ອ່ານວ່າຫຍັງນີ້ບຸ?
ກິນແຊບແລ້ວ
ອ່ານລົງຊື່ບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຕູນກໍໄດ້. ຈັກແມ່ນຢາຫຍັງບຸນີ້ ຢາໃຊ້ <laughs> ຫຼອດໜຶ່ງ 15,000 ກີບ.
ກິນດີກວ່າ
ຄອເຣມ
ກິນດີກວ່າ ນັ່ງກິນດີກວ່າ
ຄອເຣມ. ຈັກແມ່ນຫຍັງບັດນີ້ <laughs> ຕໍ່ໄປອ່ານກໍບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ຮຽນມາໜ້ອຍຈັ່ງຊີ້ແລ້ວ ຮຽນມາໜ້ອຍ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຢາທາມື້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກະໄຄແນ່ນະ. ເບິ່ງຫາ ເງີຍຂຶ້ນມາດູ ຫາກະເລີ່ມແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີ່ມແຫ້ງ. ຈະທາໄປແລ້ວມື້ກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາໄປເລີຍ.
เจ้า พี่น้องเอ้ย
น่าจะใช่แล้ว
เก็บไว้เนาะไว้ท่าอีกเนาะ มึงหล่าเจ็บบ่นี่ เจ็บบ่ บ่เจ็บ เพิ่นจะได้ย่างช่วงก็บดเพิ่นย่างนะ บดเพิ่นย่างนี่ก็ยิกเพียวยิกเพียวแล้วนี่ <laughs> ย่างยิกเพียวยิกเพียวพี่น้องเอ้ย คนขาเคแล้วบาดนี่ แล้วกันบาดนี่เฮ้ย
นอนบ่รับเลย
คนขาเคเลย <laughs> โอ้ยเนาะ เอา ยิ้มแล้ว จังน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยสิลงไปเกี่ยวข้าวนี่ ผม เบิ่งเบิ่งก่อนคงสิโพงนักอยู่แถวนี้ คงสินักอยู่เพราะว่าองค์ตีนเหยียบลงแบบเต็มๆเลยจังซี่นะ เรื่องของเรื่อง
พ่อลงไปเกี่ยวเขาก็ถ่ายอยู่
ฮะ
ถ่ายเขาเหรอ
ลงไปใส่เกาะ ลงไปใต้เข้าเกี่ยวเข้า
เกี่ยวเขาแม่ก็ถ่าย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเข้าแล้วก็ถ่ายคลิปน้ำ เอ้ยเนาะ
ถ่ายคลิปแบบนี้ขึ้นละ
<laughs> เหนื่อยน้ำดี เนี่ยบัดชวนเขากล้องไปบ่เข้า ย่านบ่ ย่านกล้องบ่ แม่โทรมาแล้ว หึ แม่รัฐมีโทรมาแล้วบ่ บ่โทรว้ายแล้วกันบาดนี่ แต่เบิ่งว่าแม่ตื่นมานี่ <laughs> แม่โทรมานี่แห้งแล้วหูข่าวนี่พี่น้องเอ้ย เอาพอดีแวะตลาดนำเลยซื้อหมากองุ่นกับแอปเปิ้ลมาให้พี่น้องเอ้ย องุ่นกินบ่องุ่นนี่ หึ เปลี่ยนกินเป็นองุ่นบ่ โลหนึ่งก็แพงแพงพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็ได้60-70โลหนึ่ง ขึ้นตามเงินคือว่าแหละเนาะ เอา แนวกันบาดนี้ไปบ่เป็นบาดนี้เนาะ นั่นแหละคนขี้ดื้อก็สิเป็นประมาณนี้ เนาะ <laughs> คนขี้ดื้อนี่สิประมาณนี้ อ้าย อย่าไปตีนโพงเลยแล้วกันไปบ่ได้ซัก กินอย่างเดียว บ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ชิมให้พ่อกินน้ำอยู่บ่ มวยกินอีก ปาโตแบ่งพ่อกินน้ำในกว่า เนาะให้พ่อกินน้ำไหมเด้อ ใช่อันลูกได้ให้พ่อกินนะ ลูกใด ลูกใด ลูกนั้นบ่ป้อนหน่อยกว่า แซ่บแซ่บ แซ่บแท้ กิน อยากกินอีกเด้ อยากกินอีกเด้ ใจ พอแช่น้ำไว้อยู่นี่ ในน้ำถึกโทรศัพท์ เบิ่ง พอเช็ดน้ำออกก่อนแป๊บหนึ่ง เอาทำมามัน
ไอ้แฉะหาหมูได้
ไป คิมจองอึนบ่ <laughs> พี่น้อง ก็ได้ผู้หลายคนก็ถามมาพี่น้องเนาะ FC เพิ่นก็ถามมาว่าแล้วล่ะบ่ บ่ตูนเกี่ยวข้าวว่าซั่น พอดีว่าไปถ่ายคลิปเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่าไปกับบ่เตียงพี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังนาอยู่ประมาณ 4-5 ไฮ่ ยังประมาณ 4-5 ไฮ่นี่แหละ อีกสักหน่อย อีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าได้ก็ได้เกี่ยวคู่มื้อนี่ก็บ่ล้นนะ เพราะว่าทางบ่ตูนก็ไปแน่เนาะ แบ่งเวลาไปแน่พี่น้องเอ้ย แบ่งเวลามาเกี่ยวข้าวนำแน่เนาะ มันก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เรื่องไปลงกรุงเทพฯพี่น้องเอ้ย พาน้องมูไปกวดเนาะ ไปกวด ก็พอดีว่าทางแม่เพิ่นโทร เพิ่นถามมาพี่น้องเอ้ย FC ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย เพิ่นก็ถามทางแชทมาส่วนโตแน่ แล้วก็ทางคอมเมนต์มาแน่เนาะพี่น้องเนาะ FC เพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นก็ถามนี่แหละพี่น้องเอ้ย รอบนี้บ่าวตูนสิได้ลงนำอยู่บ่ ว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็คือยังตอบให้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังตอบให้บ่ได้ เพราะว่าคือเว้าไปก่อนๆนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากเปิดโอกาสกับพังเบิ่งในทีมงานพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่มีไผไปดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าบ่มีไผไปดีก็อาจสิได้ลงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็สิได้พาเพิ่นไปคือเก่านั่นแหละเนาะ ฟังเบิ่งพี่น้อง ให้ฮอดมื้อมันก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไกลอยู่ วันที่ 5 6 7 8 9 พี่น้องเอ้ย ยังอีก 2 มื้อ 3 มื้อ เดี๋ยวฟังเบิ่งก่อน เดี๋ยวถามเบิ่งบ่าวเตียงว่า สรุปแล้วมีไผไปนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็ว่าดี ว่าดีว่าสิลงนำรอบนี้พี่น้องเอ้ย ว่าดีว่าสิไปว่าซั่น วันที่ 5 บืนวันที่ 6 มื้อที่ 7 8 8 นี่ต้องเดินทางพี่น้องเอ้ย 9 ไปฮอดพุ้น ตื่นมาแล้วก็แบบว่าเข้าไปโรงพยาบาลเลยจังซี่นะ ไปยื่นคิว รอคิวเอาจังซี่พี่น้องเอ้ย มันได้แต่เช้ามันก็สิไวเนาะ พี่น้องเอ้ยฟังเบิ่ง เดี๋ยวตามเบิ่งบ่เตียงอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีไผไปนำไปดีก็ สิได้ไปเป็นหมู่อยู่ ไปก็บ่ล้นล็อกรอบนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปตรวจ ภายในเนาะ ภายในนี่แหละภายในกามนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อาเสะเอ็นไหม
กินอย่างเดียวเด้อเฮ้ยเบิ่งพอพิษอันนี้ออกให้ อาโตมักพี่น้องเอ้ยมักองุ่นเพิ่นนี่กับแอปเปิ้ลนี่ กินนี่ไว้คำบ่อิ่มนี่เชิญสิได้กิน <laughs> บ่เว้งไปจักติเบิ่งพอสิปิดอันนี้ออกให้ แซ่บบ่ล่ะ
แล้วคืนนี้ไม่ได้กินข้าวเลย
คืนนี้บ่ได้กินข้าวบ่ หลับเลย
รับตั้งแต่3 โมงแรก จนฮอด2 โมงเช้าตื่น
หลับแต่3 โมงแลง จนฮอดตี 2นอนต่ออีกบ่บัดเลย
มาหลินโทรศัพท์ หานอนต่อ
<laughs> คักแน่นี่เนาะบุญเนาะ
บัดนี้น้องขายขันอย่างเลย
เนาะยังก็ นอนขากันห่างเลย
กันหายเลยไอ้ใช่ไหม
เอ้ยเนาะ แซ่บอยู่ไอ้เปิ้ลเนี่ย เอาทีละลูกทีละลูกเอาทีละลูก วางลง บ่แม่นวางหัน อยากถือนั่นบ่จะถือเอาถือเอาถือเอา ไว้ มันตกกระป๋อง <laughs> พอใส่น้ำไว้อยู่นี่นะ ขอแห้งแม่โทรมาเหมือนนี้เนาะอ้ายเพิ่นจี ท้องจีให้อยู่ดอกแม่เพิ่นอ้ายเจ้า ไฟ ผมยาวอีกเลย อย่าไปตัดเด้อว่างๆเนาะ พอจะพาไปเด้อ กินข้าวกันบ่นี่ พี่น้องเอ้ย
กินหมากอะไรนะคนนี้คือ
กินหมากองุ่นกินหมากเปิ้ลเลยติ แนวน่ะเนาะ โต
8 9 โมงแล้ว
ช่วยๆพวกนั้นเนาะ ใช้แบ่ไปห้องเอ๊ะเอ๊ะอ่ะ
แม่เฮา
แบ่ตัวบ่ เอา พี่น้องเอ้ย
ภาษาอาเสะ
เบิ่งหาเบิ่งพอเบิ่งนี่เบิ่งอีกรอบนึง
ไม่ใช่
ต้องทาเช้าทาแดงนิดนี่เนาะ แดงชื่อดื้อ ช่วงนี้แหละพี่น้องไอ้ที่เจ็บ แม่นเบิดนี่ บริเวณนี่ ไปเหยียบไปช่างข้างในแท้ หมดละ เหยียบข้างในแท้แล่นไปก็บ่ได้เบิ่งนะตีนเชิมไปเชิมไปรองเท้าก็บ่ใส่ บ่เกิบก็บ่ใส่นี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
วันนี้เกิด
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวตูนกะสิขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวตูนขออนุญาตจบคลิปแล้วก็สิลงไปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย สวยแล้วเนาะ เอา ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณดีๆ ที่เบิ่งคลิปของบ่าวตูน บ่ข้ามโฆษณาเนาะ บ่าวตูนก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวตูนไปแล้วพี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเอ้ย เฮ้ยล่ะ แซ่บบ่ เอา บัดดีครับก่อน บัดดีครับป้าลุงก่อนเด้อ เอา บัดดีครับ โอ้ย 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 คนบ่มีก้นหนุยนั่นวะนี่เนาะ